สวัสดีค่ะวันนี้นะคะหนูจะมารีวิวการทำอาหารแบบสุดอร่อยนะคะ จะเอาไว้ให้เพื่อนนะคะ แล้วก็เป็นตัว LPS เลยนะคะ ก็อันนี้เราใช้มัสคอตเป็นตัวรายการนะคะ ก็ เดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ เดี๋ยวจะบอกให้นะคะว่ามี ที่ผสมอะไรกันบ้าง โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลย ก็จะมีปลานะคะ ปลาแล้วก็มีน้ำ แล้วก็มี กิ่งหัวใจเค้กแล้วก็มี เมล็ดผัก เป็นตอนเป็น ข้าวหอมนะคะ ก็ไม่ว่ากันกี่ทีนะนะคะ โอเค อ้าว โอเคนะคะ แล้วก็จะมี ถ้วยแล้วก็ช้อนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำกันเลย แบบนี้นะคะ โอเคค่ะ ก็ไม่ค่อยจะโฟกัสนะเพราะว่ากล้องก็ไม่ชัดเลยเนาะ อ่ะฮะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะว่าจะเป็นยังไง ขั้นแรกนะคะเราก็จะ ใส่น้ำลงไปก่อนประมาณ600 วัตต์ค่ะ จิ้ว แล้วก็ ปลา จะย่างด้วยนะคะ ก็ต้องย่างนี้ นี่ค่ะ นี่เป็น กระทะ เดี๋ยวจะให้ดูกระทะ นี่คือกระทะ โอ้ย หนักนะคะ นี่ค่ะ นี่คือกระทะของเราโอ้ย เจ็บมากเลย มันหนักนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลย ต้องใส่อันนี้ลงไปก่อนนะคะ แล้วก็ใส่อันนี้ลงไปด้วย และทีนี้ก็คนค่ะ ใส่น้ำออกไปอีก เมื่อกี้เราใส่น้ำลงไปแล้วใช่ไหมคะ เราก็ รอ5 ทีนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะ ไปย่างปลากันเลย ย่างปลา ย่างปลา โอเคค่ะ ตรงนี้ เราต้องอยู่ไกลๆหน่อย โอเคเดี๋ยวเราไปเอาปลาก่อนนะคะแป๊บนึง ขอโทษนะคะกล้องมัน เราเอาตั้งกระติกน้ำอะค่ะมันก็เลยไม่แบบ ตั้งได้เนาะ โอเคเดี๋ยวเราจะเริ่ม ย่างปลากันเลย ย่างปลานะคะ ย่างเข้าไป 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 โอเค โอเคงั้นก็ไปกันเลย โอเคค่ะ หนึ่งเนาะ เราอะย้ายป้าไปมานะ ย้ายที่ไปมา เนาะ ก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้น โอเค โอ้ย ก็มาหนักนะ กล้องมันหนักมากเลยนะ เราตั้งมันไม่ค่อยดีนะ โอ้ย น้ำชั้น โอเคค่ะ เห็นไหมมันเลอะหมดแล้ว โอเค อันนี้มันก็สุกแล้วนะคะ โอเคแล้วก็รออีก6 นาที รออีก6 นาที โอเค เดี๋ยว หนูจะเก็บขวดตรงนี้ให้เสร็จก่อน ชุบ โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะตอนหลังที่มันเสร็จแล้ว โอเค มาแล้วเดี๋ยวมาดูผลงานของเราเนอะ ว่าเสร็จมันเป็นที่เรียบร้อยยัง เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะคะ แล้วเราก็ต้อง เอาถ้วยมานะคะ ถ้วยอยู่ไหนจ๊ะ ถ้วย เจ้าโง่ นี่คือถ้วยนะ นี่เป็นถ้วย อันดับโลกเลย ทุกอันดับโลกเลยนะ นี่ น่ารักไหม โอเค ชุบ ใส่เข้าไป แล้วก็ใส่ปลาด้วย กินปลาแล้วฉลาดเนาะ โอเค โอ้ย ตักปลาไม่ค่อยได้ ยังตักไม่ได้อีก โอ้ยอีกแล้วกล้องมันอะไรก็ไม่รู้ โอ้ย กลัวเจ้านะ โอ้ยกล้องโง่โอ้ย ชุบใส่ปากเข้าไป ใส่นี้เข้าไปด้วย มันก็เป็นเมนูที่อร่อยอันดับโลกเลย แต่ได้ข่าวมาว่า เป็นของอร่อย ของฮ่องกงอันดับที่หนึ่งเลยนะ อันดับที่หนึ่งเลย เดี๋ยวขอไปเก็บของก่อนนะคะ แป๊บหนึ่ง แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ น่ากินมากเลย น่ากิน โอเควันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยเจอกันนะ คลิปต่อไปนะ บ๊ายบาย เดินไปปิดก่อน โอ๊ยคนรับใช้มาปิดก องที มาแล้วค่ะอ้ายน่ะ กั้งฉัน ไปปิดกล่องซะ